สัปดาห์ก่อนนะคะ สัปดาห์ก่อนนะคะ อาจารย์ ประมาณ2 สัปดาห์ก่อนเนาะอาจารย์ให้การบ้านไปนะคะบางคนก็ส่งเข้ามาแล้วนะบางคนก็ส่งเข้ามาใน ไลน์ของอาจารย์แล้วอาจารย์ก็เช็คไปแล้วนะคะดังนั้นเนี่ยเรามาดูซิว่าที่เราทำไปอ่ะ มันถูกไหมนะคะเพราะว่าอาจารย์บอกแล้วว่าถ้าใครผิดก็ไม่เป็นไรขอแค่ส่งมานะคะทำเองก็ได้เดี๋ยวอาจารย์เฉลยให้ในคาบอยู่แล้วถ้าเราทำเองข้อดีก็คือ นะคะข้อดีก็คือเราจะรู้ว่าเราพลาดตรงไหนเราถึงไม่ได้เท่าเพื่อนใช่ไหมคะ อาจารย์เฉลยให้ก่อนนะคะข้อ1ก็คือ3นะคะในวงเล็บนะคะ x บวก1เท่ากับลบ12ใช่ไหมคะ อันดับแรกอาจารย์บอกแล้วว่าเราต้องทำให้วงเล็บหายไปก่อนนะคะเราถึงจะดำเนินการต่อไปได้ดังนั้นทำให้วงเล็บหายยังไงนะคะก็คือ3มันอยู่หน้าวงเล็บก็คูณเข้าไปในวงเล็บนะคะ คูณตัวที่อยู่ใกล้ก่อนนะคะค่อยคูณตัวที่อยู่ไกลนะคะดังนั้น3ต้องไปคูณ x ใช่ไหมคะดังนั้น3คูณ x จะได้ 3x ถัดไป3คูณตัวใกล้แล้วให้ไปคูณตัวที่อยู่ไกลค่ะ3คูณ1นะคะ เครื่องหมายบวกนะคะเขาเป็นเครื่องหมายบวกก็ลอกลงมาเลยบวกดังนั้น3 1เป็น3ใช่ไหมคะเท่ากับฝั่งนี้12นะคะมันตายตัวอยู่แล้วลอกลงมานะคะ ถัดไป ให้ทำการย้ายข้างนะคะ ก่อนที่อาจารย์จะไปต่อเนี่ยนักศึกษาคนไหนที่ยังไม่เคยเข้ามาเรียนออนไลน์เลยนะคะเราก็ดูไปพร้อมได้เลยนะเพราะว่าอาจารย์ไม่ได้ ไปไกลมากกว่านี้นะคะ เรียนเอาวิธีลัดนี่แหละเพราะก่อนหน้านี้อาจารย์สอนวิธีที่มันเป็นวิธีจริงๆนะคะมันจะวุ่นวายกว่าตัวนี้นะคะส่วนอันนี้เป็นวิธีลัดเราสามารถเริ่มต้นที่ตรงนี้ได้เลยนะคะนักศึกษา มันยังไม่ได้ไปไกลจากเนื้อหาตรงนี้นะคะเริ่มหน้านี้ได้เลยนะคะ ถัดไปอาจารย์จะเอาตัวแปรนะคะไว้ฝั่งนี้นะคะ 3x เราน่าจะเคยเรียนมาแล้วเนาะการย้ายข้างนะคะจากบวกย้ายไปลบใช่ไหมคะจากคูณย้ายไปหารจากหารย้ายไปคูณเราน่าจะเคยได้ยินอยู่เนาะนะคะฝั่งนี้เราก็ลอกลงมาเลยนะคะ12เวลาอาจารย์สอนสมการอาจารย์จะเรียกสองฝั่งนะคะฝั่งนี้กับฝั่งนี้ใช่ไหมคะฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา ฝั่งที่1นะคะคือฝั่งนี้ฝั่งที่2คือฝั่งนี้เพราะอะไรนะคะเรียกเป็นฝั่งคือเรายึดเครื่องหมายเท่ากับนะคะเป็นตัวกลางนะคะดังนั้นฝั่งนี้ก็คือฝั่งที่1ฝั่งนี้คือฝั่งที่2นะคะให้เราเข้าใจเลยนะเวลาอาจารย์บอกว่าย้ายฝั่งนะคะคือไม่ใช่ย้ายข้ามฟากหนองน้ำนะคะนักศึกษาย้ายฝั่งฝั่งไหนคะอาจารย์ไม่ใช่นะ ถัดไปนะคะพอเราย้ายข้างตัวนี้แล้วมีอีกตัวหนึ่งที่เรายังไม่ย้ายนะคะก็คือย้าย3นะคะ3จากบวกย้ายมาลบใช่ไหมคะลบ3นะคะหน้าตาก็จะประมาณนี้ดังนั้นฝั่งนี้ก็ลอกลงมาเลยค่ะ 3x ฝั่งเนี้ย ดูดีๆนะคะข้างหน้ามันมีเครื่องหมายลบใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยมันหมายความว่าเรา เป็นหนี้อยู่12บาทเนี่ยเราเป็นหนี้อยู่12บาทนะคะเราเป็นหนี้เพิ่มอีก3บาทใช่ไหมคะเพราะว่ามันติดลบเราน่าจะเคยได้ยินเนาะคำว่าติดลบก็คือไม่มีเงินนะคะ ดังนั้นเราติดลบ12มาติดลบอีก3จะกลายเป็นติดลบ15ใช่ไหมคะดังนั้นเมื่อมันติดลบเนี่ยนะคะเอาลบมาด้วยนะคะสำคัญเลย บางคนเนี่ยพอมันติดลบก็ไม่เอาลบมาด้วยคำตอบก็จะผิดเพี้ยนไปนะคะพอตรวจคำตอบสองฝั่งก็จะไม่เท่ากันอีกนะคะ ถัดไปอาจารย์ให้ฝั่งนี้เหลือแค่ x นะคะอาจารย์จะย้าย3ตัวนี้ไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะดังนั้น15นี้ลอกลงมาก่อนนะคะและอาจารย์ย้าย3นะคะมาอยู่ฝั่งนี้นะคะดังนั้นหาร3เราเอา15ตั้งนะคะหารด้วย3 3คูณอะไรได้15คะดังนั้น x นะคะ3ได้5ใช่ไหมคะ ดังนั้น5ก็ต้องติดลบด้วยนะคะเพราะว่าข้างบนเห็นไหม15มันติดลบนะคะ ข้างล่างมันเป็นบวกข้างบนเป็นลบนะคะยังไงออกมาผลออกมาก็ต้องเป็นลบอยู่ดีนะคะดังนั้น เราได้คำตอบลบ5เนี่ย ให้นักศึกษา ตรวจคำตอบดูนะคะวิธีตรวจคำตอบนะคะบางคนเนี่ยหาอันนี้คือหาง่ายมากแต่พอตรวจคำตอบไม่เป็นนะคะ อาจารย์จะเห็นหลายคนบอกว่าตรวจคำตอบมันยากกว่าค่ะอาจารย์มาลองดูนะคะวิธีตรวจคำตอบนะให้เราเอาโจทย์นะคะ เอาโจทย์ที่เขาให้มานะคะมาตรวจคำตอบ คือการลอกมาเลยค่ะโจทย์ที่เขาให้มาคือ3ในวงเล็บ x บวก1เท่ากับลบ12ใช่ไหมคะ ทีนี้ให้เราแทนค่าค่ะ3ลอกลงมาเลย x เราหาได้หรือยัง x ที่เราหาได้คือตัวนี้ค่ะดูมุมล่างซ้ายนะคะ x ที่เราหาได้คือตัวนี้ คือเราหาได้คือลบ5นะคะ เราหาได้คือ ลบ5ใช่ไหมคะ ถัดไป นะคะก็บวกเท่าไหร่คะ ดังนั้น3ไปคูณ1เป็นเท่าไหร่คะเราคูณเข้าไปในวงเล็บนะวิธีทำของอาจารย์คูณเข้าไปนะคะ ดังนั้นตัวนี้ก็เขียนไว้1ก่อนก็ได้อะเราแทนค่าก่อนนะคะเท่ากับลบ12ถัดไปนะคะเราจะคูณเข้าไปในวงเล็บนะคะ เอา3คูณ5ได้เท่าไหร่คะ3 5 15ใช่ไหมคะแต่5มันติดลบดังนั้นคำตอบมันจะเป็นลบ15นะคะ บวกกับ3ไปคูณตัวที่อยู่ไกลค่ะ3คูณ1เป็น3นะคะถัดไปเท่ากับฝั่งนี้นะคะลบ12ลอกมาเหมือนเดิม พอมาถึงจุดนี้ให้นักศึกษาดูว่า เราเป็นหนี้อยู่15บาทใช่ไหมคะเพราะมันติดลบและเรามีเงินอยู่3บาทเพราะว่ามันบวก3ใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยเป็นหนี้อยู่15บาทเรามีเงินอยู่3บาทเราเป็นหนี้อยู่คงเหลือเท่าไหร่คะ ดังนั้นเราก็ติดลบอยู่12บาทใช่ไหมคะเพราะว่าเราเอาเงิน3บาทไปใช้หนี้แล้วนะคะดังนั้นเนี่ยสองฝั่งเท่ากันนะคะ ดังนั้นสองฝั่งเท่ากัน คำตอบก็คือถูกนะคะลบ12เท่ากับ ลบ12นะคะดังนั้นคำตอบ x เท่ากับลบ5เป็นคำตอบที่ถูกต้องใช่ไหมคะเพราะว่าทำให้สองฝั่งนี้เท่ากันเห็นไหม เครื่องหมายเท่ากับมันหมายถึงการเท่ากันอยู่แล้วดังนั้นถ้าสองฝั่งเท่ากันนะคะสมการที่เราหามาได้ x นะคะ x เท่ากับลบ5เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะถ้าอาจารย์ถามว่า x เท่ากับเท่าไหร่ข้อนี้ก็คือตอบลบ5นะคะ เราดูด้วยนะว่าที่เราทำถูกไหม นะคะ ถัดไปข้อ2นะคะอาจารย์เฉลยให้ข้อ2นะคะคือ5นะคะ โจทย์ที่ให้มาคือ5นะคะในวงเล็บ x ลบ2เท่ากับ2นะคะ x บวก1วิธีทำนะคะ อาจารย์ขอเปลี่ยนสีหมึกปากกานะคะ วิธีทำคืออาจารย์บอกแล้วว่าให้ทำวงเล็บหายไปก่อนดังนั้นให้เอาหน้าวงเล็บคูณเข้าไปใช่ไหมคะ ให้เอาคูณเข้าไปนะคะตัวใกล้ก่อนแล้วก็คูณตัวไกลนะคะ ฝั่งขวาเหมือนกันค่ะตัวใกล้นะคะคูณตัวไกลคูณยังไงนะคะอันดับแรก เอา5ไปคูณ x ได้เท่าไหร่คะ 5x ใช่ไหมคะถัดไปเอา5คูณ2นะคะเครื่องหมายลบใช่ไหมคะเอา5คูณ2 5 2เป็น10นะคะฝั่งนี้ เอา2ไปคูณ x เป็น 2x ใช่ไหมคะแล้วก็เครื่องหมายบวกเนาะ ถัดไปนะคะ2ไปคูณ1ได้2ใช่ไหมคะ พอมันได้หน้าตาแบบนี้แล้วนะคะเราก็จับตัวที่มันหน้าตาเหมือนกันไปอยู่ฝั่งเดียวกันเราจะเห็นว่าฝั่งนี้คือ 5x หน้าตาเหมือนกันกับ 2x ใช่ไหมคะเพราะติดตัวแปรเหมือนกันดังนั้น อาจารย์จะเอา 5x คงที่นะคะอาจารย์จะย้ายฝั่งขวามานะคะ 5x นะคะจาก2 2x เนี่ยมันเป็นบวกใช่ไหมคะมันเป็นบวก2แต่เขาไม่เขียนเครื่องหมายบวกให้เราเห็นนะมันเป็นบวกอยู่แล้วนะคะ ย้ายมาจากบวกย้ายมาเป็นลบนะคะ2เป็นบวกย้ายมาลบนะคะลบ 2x ฝั่งนี้เหมือนกันนะคะ2ตัวนี้นะคะดึงมาเหมือนเดิมวางไว้ตรงนี้นะคะ2ถัดไปอาจารย์จะเอา10ย้ายข้างมานะคะ10เนี่ยเป็นบวกหรือเป็นลบคะเห็นไหมหน้า10มันเป็นลบนะคะดังนั้น10มันเป็นลบ นะคะ10เป็นลบย้ายมาบวกดังนั้นเป็นบวก10นะคะ พอได้หน้าตาแบบนี้แล้วให้เราเอา 5x เนี่ยกับ 2x ลบกันนะคะเรามีเงินอยู่5บาทนะคะลบ ซื้อของไป2บาทเหลือเท่าไหร่คะเราก็เหลืออยู่3นะคะแต่มันติดตัวแปร x ก็เอามาด้วยก็เหลือ 3x ฝั่งนี้ มีเงินอยู่2บาทนะคะแล้วก็มีเงินเพิ่มอีก10บาทก็เป็น12ใช่ไหมคะ ถัดไปฝั่งนี้อาจารย์จะให้เหลือแค่ x นะคะ เท่ากับ นะคะ อาจารย์ให้เหลือแค่ x เท่ากับ12นะคะ และ3ไปไหนล่ะคะอาจารย์3อาจารย์จะย้ายฝั่งมาไว้ฝั่งนี้นะคะ3เนี่ยจากมันเป็นคูณนะคะ ย้ายมาหารนะคะ ดังนั้น เอา12ตั้งหาร3 3เท่าไหร่คะได้12ท่องสูตรคูณได้นะคะ
3 4ค่ะ
3 4 10นะคะ3 4เป็น12นะคะ ดังนั้น x เท่ากับ4เราก็ไปตรวจคำตอบนะคะ
12
การตรวจคำตอบอาจารย์ก็บอกแล้วว่าให้เอาโจทย์มานะคะ ให้เอาโจทย์มาก็คือลอกมาเลย 5x นะคะ5ปิดไมค์ให้อาจารย์ด้วยนะ เพราะว่ามันเป็นเสียงดังเนาะ5ในวงเล็บนะคะ x ลบ2เท่ากับ2ในวงเล็บ x บวก1นะคะ ถัดไป เราแทนค่าก่อนนะคะ5ลอกลงมาเลย x ที่เราหาได้คือเท่าไหร่ x ที่เราหาได้คือ4นะคะ ดังนั้นแทนค่าเลยค่ะ4ลบ2เท่ากับนะคะ ฝั่งนี้2ลอกมาเลยค่ะ ในวงเล็บ x ที่เราหาได้ก็ตัวเดียวกันเลยนะคะ คือ4ก็บวก1นะคะ ทีนี้เราคูณเข้าไปในวงเล็บนะคะ คูณตัวใกล้ก่อน5คูณ4ได้20นะคะ แล้วก็5คูณ2เครื่องหมายมันเป็นเครื่องหมายลบนะคะ5 2เป็น10นะคะ ฝั่งนี้2คูณตัวใกล้ก่อนนะคะ2คูณในวงเล็บตัวที่ใกล้คือ2 4เป็น8นะคะ แล้วก็2ไปคูณตัวที่อยู่ไกลนะคะ ก็คือ2 1เป็น2ใช่ไหมคะนักศึกษา ดังนั้นฝั่งนี้มีเงินอยู่20บาทนะคะ ฝั่งนี้มีเงินอยู่ฝั่งนี้ติดลบอยู่10บาท ดังนั้นมีเงินอยู่20บาทนะคะ ซื้อของไป10บาทเราก็เหลืออยู่10ใช่ไหมคะ ฝั่งนี้มีเงินอยู่8บาทใช่ไหมคะ แล้วก็ มีเงินเพิ่มอีก2บาท ก็จะเป็นทั้งหมดก็คือ10นะคะ เห็นไหมสองฝั่งเท่ากัน10เท่ากับ10นะคะ10เท่ากับ10ใช่ไหมล่ะ ถ้าหาออกมาได้ฝั่งนี้12ฝั่งนี้10มันเท่ากันไหม มันไม่เท่ากันนะคะ มันจะผิด ดังนั้นเราหาออกมาได้เนี่ย10เท่ากับ10เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ดังนั้น แสดงว่าที่เราหามาได้เนี่ย x เท่ากับ4นะคะ เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ นักศึกษาสามารถ ตรวจคำตอบเลยนะว่าที่เราทำแบบฝึกหัดมามันตรงกันหรือเปล่านะคะนักศึกษา ดูเลยนะ
ตรงค่ะ
ตรงนะคะ ถ้าใครไม่ทันจริงๆก็เขียนไว้ก่อนนะคะ ค่อยจดลงในสมุดก็ได้นะคะ จดเพื่ออะไรเพื่อเอาไว้เป็นตัวอย่างนะคะสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาเรียนออนไลน์ใหม่วันนี้เนาะเพราะบางคนเขาก็เรียนมาตั้งแต่ตอนปิดเทอมแล้วนะคะ แต่ไม่ต้องกลัวไม่ทันนะคะ เราเริ่มจุดนี้ก็ทันนะคะ เพราะว่าเป็นเนื้อหาตัวเดียวกันเลยนะคะนักศึกษา ถัดไปนะคะ อาจารย์จะสอน อาจารย์สอน2ข้อนะคะการบ้านอย่าพึ่งนะคะ แต่การบ้านอาจารย์ให้ข้อเดียวเองอาจารย์ไม่ให้เยอะนะคะ เรามาเริ่มกันที่ข้อ 4 เลยนะคะเพราะว่าอาจารย์เคยจดไว้ นักศึกษา 1/3 เนี่ยเขาอาจารย์สอนถึงตัวอย่างที่ 3 แล้วนะคะ 1/4 เนี่ยอาจารย์สอนถึงตัวอย่างที่ 4 แล้วดังนั้นอาจารย์ขอสอนข้อ 4 ซ้ำนะคะ ถ้าห้อง 1/4 ได้เรียนไปก่อนแล้วก็ฟังอีกรอบนะคะเผื่อลืม อาจารย์สอน2ข้อนะเราตั้งใจนะคะสำหรับนักศึกษาที่มาใหม่นะคะ มาดูที่ข้อ 4 นะคะข้อ 4 คือโจทย์ให้มาคือ 5 ส่วน a ส่วน 5 ใช่ไหมคะบวก 7 a ส่วน 5 บวก 7 เท่ากับ 27 นะคะหน้าตามันแปลกๆและมันมาแบบ เศษส่วนใช่ไหมคะดังนั้นวิธีทำนะคะตัวที่มันติดเศษส่วนอยู่เนี่ยเราอย่าเพิ่งไปยุ่งกับมันนะคะเราคงมันไว้แบบนี้ก่อนดังนั้นเราลอกลงมาเลยนะคะ a ส่วน 5 นะคะ ถัดไปนะคะอาจารย์จะย้ายข้างนะคะอาจารย์จะย้ายฝั่งนะคะ7ไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ตัวนี้ลอกมาก่อน27ลอกลงมาเลยนะคะ27ถัดไปนะคะอาจารย์จะย้าย7มา7ตอนนี้เป็นบวกใช่ไหมคะย้ายฝั่งมาฝั่งนี้จะเป็นลบนะคะลบ7ฝั่งนี้ก็ยังเหมือนเดิมเลย a ส่วน5นะคะเท่ากับ27นะคะมีเงินอยู่27บาทลบไป7บาทนะคะซื้อของไป7บาทเราเหลือเงินอยู่20บาทใช่ไหมคะถัดไป5มาติดค่าตัวแปรอยู่แต่อาจารย์ต้องการให้มันเหลือแค่ตัวแปรอาจารย์ก็เขียนไว้แค่ a นะคะอาจารย์จะเอา5ย้ายฝั่งไปนะคะ20ก็ลอกลงมาเหมือนเดิมนะคะ ดังนั้น5เนี่ย มันเป็นหารใช่ไหมคะเห็นไหม5เนี่ยมันเป็นหารนะเนี่ย a ส่วน5มันคือรูปแบบของการหารใช่ไหมคะดังนั้นย้าย5ไปไว้อีกฝั่งจากหารย้ายไป คูณนะคะคูณ5นะดังนั้น a จะเท่ากับ20นะคะ20คูณ5ก็คือ a เท่ากับ100ใช่ไหมคะ จะเห็นว่าเนี่ยวิธีที่อาจารย์เคยสอนไปสัปดาห์ก่อนนะคะคือวิธีนี้ที่บางคนไม่ได้เข้าเรียนนะคะจะเป็นวิธีนี้นะคะมันค่อนข้างวุ่นวายแต่จะเห็นว่าอาจารย์สอนวิธีลัดเนี่ยนะคะ a ก็เท่ากับ100นะคะคำตอบเท่ากันเลยเห็นไหมคะ ดังนั้นเราทำวิธีลัดมันจะง่ายกว่า พอเราได้ a 100แล้วเนี่ยมาลองตรวจคำตอบดูซิว่ามันถูกหรือเปล่านะคะ ตรวจคำตอบ นะคะตรวจคำตอบก็คือเหมือนเดิมเลยนะคะเราลอกสมการนี้มานะคะสมการที่โจทย์ให้มานะคะก็คือ a ส่วน5นะคะบวก7เท่ากับ27นะคะ a ส่วน5บวก7เท่ากับ27ก็จะเป็น a เท่ากับ แทนค่าเลยนะคะ a ที่เราหาได้คือ100ใช่ไหมคะส่วนด้วย5 5ก็คือเราลอกมาเลยนะคะ100หน้านี้5ก็คือลอกมานะคะเราก็บวก7ลอกลงมาฝั่งนี้ก็ลอกลงมาเลยนะคะ27ถัดไปเราก็ทำตัวที่มันเป็นเศษส่วนเนี่ยให้มันมาเป็นเลขปกติเหมือนเพื่อนก่อนนะคะโดยการเอา100ตั้งหารด้วย5นะคะ5คูณเท่าไหร่คะได้100 5คูณ20ใช่ไหมคะ5คูณ20ได้100ดังนั้น อันตัวนี้นะคะรูปแบบมันจะเป็นยังไงบางคนไม่รู้นะคะก็คือการเอา100ตั้งนี่แหละหารด้วย5นะคะ5เท่าไหร่ได้ นะคะ5เท่าไหร่ได้100เห็นไหม เราก็ได้20นะคะนักศึกษา เรากดเครื่องคิดเลขเลยก็ได้เอา100ตั้งนะคะหารด้วย5นะคะดังนั้นมันได้20มันก็จะเป็น20บวก7นะคะฝั่งนี้ก็คือ27นะคะดังนั้น20บวก7ก็คือได้27ใช่ไหมคะอีกฝั่งนี้ก็คือ27นะคะก็มีมาอยู่แล้ว นะคะ แป๊บนึงนะ เท่ากับ27ดังนั้นสองฝั่งเท่ากันไหมคะดังนั้นสองฝั่งเท่ากันนะคะ คำตอบนี้คือถูกนะคะ ดังนั้น a เท่ากับ100นะคะทำให้สมการเป็นจริงดังนั้นพออาจารย์ถามว่า a เท่ากับเท่าไหร่เราหามาได้เราก็ตอบว่า a เท่ากับ100นะคะ ข้อสุดท้ายนะคะนักศึกษาข้อ5ทันไหมไม่ทันบอกนะคะ ข้อ5นะคะ ข้อ5ก็คือตัวนี้โจทย์บอกมาก็คือ a ส่วน4บวก8เท่ากับ13ใช่ไหมคะจะเห็นว่า หน้าตามันก็จะคล้ายๆกันนะคะกับข้อ4ก็ทำง่ายหน่อยนะคะเราก็ค่อนข้างเข้าใจแล้วนะคะดังนั้นเราก็ลอกลงมาเลยติดค่าตัวแปรเราอย่าเพิ่งไปยุ่งกับมันอาจารย์บอกว่าลอกลงมาเลยนะคะ a ส่วน4อย่าเพิ่งไปยุ่งกับมันตอนนี้คืออาจารย์จะย้ายบวก8นะคะไปไว้อีกฝั่งหนึ่ง นะคะ ดังนั้น13ลอกลงมาก่อนนะคะ13ลอกลงมาก่อนและทำการย้ายฝั่งค่ะ8ตอนนี้มันเป็นบวกใช่ไหมคะเพราะว่ามันบวก8ย้ายมาจากบวกย้ายมาลบนะคะลบ8ดังนั้น a ส่วน4ก็ลอกมาก่อนนะคะจะเท่ากับมีเงินอยู่13บาทนะคะลบไป8บาทเหลือเท่าไหร่คะ เหลือ5ใช่ไหมคะนักศึกษา เหลือ5บาทนะคะดังนั้น ถัดไปอาจารย์ต้องการให้ฝั่งนี้เหลือแค่ a นะคะอาจารย์ก็จะย้ายฝั่งนะคะ ย้ายฝั่ง5นะคะ ไปไว้อีกฝั่งย้ายฝั่ง4นะคะ5เนี่ยเราลอกไว้เหมือนเดิมนะคะ4เนี่ยย้ายข้างมานะคะจากหารย้ายมาคูณนะคะดังนั้นมันจะเป็น5คูณ4ดังนั้นคำตอบสุดท้ายคือ a เท่ากับ5 4ก็คือเท่าไหร่คะ
20ค่ะ
20โอเค ทีนี้เราตรวจคำตอบนะคะ ตรวจคำตอบก็เหมือนอาจารย์บอกเลยนะคะลอกสมการแรกที่เขาให้มานะคะสมการแรกก็คือ a ส่วน4บวก8ใช่ไหมคะเท่ากับ13ถัดไปแล้วก็แทนค่าเลยค่ะเราหาได้แล้ว a คือ20เราก็แทนค่า20ลงไปใน a เลยก็คือ a เป็น20ส่วนตัวอื่นก็คือลอกมาเลยนะคะ4 8เนี่ย13ลอกมาให้หมดเลยนะคะถัดไปเราก็ทำตัวนี้เหมือนเดิมทำตัวนี้ให้มันมาเป็นเลขปกติเหมือนเพื่อนก่อนนะคะ โดยการเอา20ตั้งนะคะหาร4ได้เท่าไหร่คะ 4เท่าไหร่ได้20คะ4 5
สี่ห้า สี่ห้าค่ะ
5 4 5นะคะดังนั้นเราได้แล้วก้อนนี้นะคะคือเป็น5ดังนั้นบวก8นะคะเท่ากับ13ดังนั้น5มีเงินอยู่5บาทบวก8เป็นเท่าไหร่คะเป็น13ใช่ไหมคะดังนั้นฝั่งนี้ก็คือ13เหมือนกันเนี่ยเราลอกมาเลย13นะคะดังนั้น13เท่ากับ13เป็นคำตอบที่ถูกต้องดังนั้นเราหามาได้เนี่ย20นะคะอาจารย์ก็ถามว่า a เท่ากับเท่าไหร่เธอก็ตอบว่า20นะคะเพราะว่ามันทำให้สมการเป็นจริงก็เป็นคำตอบที่ถูกต้องเห็นไหมอาจารย์ทำวิธีทางลัดเนี่ย a ก็เท่ากับ20เหมือนกันนะคะได้คำตอบเหมือนกันนะคะถ้าเราทำวิธีเดิมเนี่ยมันก็จะวุ่นวายหน่อยเพราะว่าเราอาจจะขี้เกียจเขียนก็ได้เนี่ยนำอาจารย์ เข้าใจดีนะคะเพราะปกติอาจารย์ก็ขี้เกียจเขียนเหมือนกันค่ะทำวิธีลัดเลยดีกว่านะคะ วันนี้นะ
ลัดง่ายสุด
อะไรนะ
ทางลัดง่ายสุดค่ะ
ใช่ไหมไปทำวิธีนั้นมันค่อนข้างวุ่นวายเนาะ ทีนี้นะคะวันนี้พอแค่นี้ความจริงมันก็จะเหลืออยู่2ข้อนะคะเดี๋ยว สัปดาห์หน้าอาจารย์ก็จะลงใน2ข้อนี้ให้อีกนะคะแล้วก็อาจารย์จะเริ่มสอน ในเกี่ยวกับ ชีวิตจริงเรานะคะเพราะว่าในชีวิตจริงมันไม่มีใครมาบอกแล้วนะว่า 8x ลบ12เท่ากับ60นะคะเราต้องเอาสถานการณ์จริงนะคะมา คำนวณนะคะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเดี๋ยวอาจารย์สอนนะคะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าอาจารย์ก็จะสอนข้อ7ข้อ8ก่อนนะคะเพราะว่าบางคนที่เพิ่งเข้ามาเรียนใหม่ก็ยังงงๆอยู่นะคะเดี๋ยวอาจารย์ก็จะลงรายละเอียดไปอีกส่วนใครที่เรียนมาตั้งนานแล้วก็ยิ่งเข้าใจไปอีกนะคะถ้าสมมุติมีเพื่อนที่เขายังไม่เรียนเราก็สอนเขาได้นะนักศึกษาเราไม่ต้องหวงความรู้นะคะเพราะว่ายิ่งเราสอนเพื่อนเนี่ยเราก็ยิ่งจำได้เราก็ยิ่งทำข้อสอบได้นะคะ ถัดไป การบ้านนะคะแคปข้อนี้นะคะการบ้านก็คือ7นะคะในวงเล็บ 2x ลบ5บวก3เท่ากับ122นะคะ อันนี้คือการบ้านนะคะ1ข้อ เหมือนเดิมเลยนะคะถ้านักศึกษาเคยเรียนกับอาจารย์แล้วจะรู้ว่าอาจารย์จะให้ นักศึกษา ทำใช่ไหมคะทำลงไปในสมุดแล้วก็ถ่ายรูปส่งเข้ามาที่ไลน์ส่วนตัวของอาจารย์นะคะอาจารย์พอของใครที่ส่งเข้ามาแล้วเนี่ยอาจารย์ก็จะติ๊กนะคะเวลาอาจารย์ติ๊กเนี่ยอาจารย์ก็ไปเป็นขั้นตอนนะคะถ้าใครที่อาจารย์ยังไม่ติ๊กลงในใบรายชื่อเนี่ยอาจารย์จะไม่เปิดอ่านเลยนะคะถ้านักศึกษาเห็นอาจารย์เปิดอ่านแล้วส่งสติกเกอร์ไปให้แล้วแสดงว่าอาจารย์ติ๊กลงไปในแบบประเมินแล้วนะคะและไม่ต้องกลัวว่าเราจะตกหล่นหรือเปล่านะคะเดี๋ยวเที่ยงคืนวันนี้ถ้าเราส่งการบ้านครบทุกคนแล้วนะอาจารย์ก็จะถ่ายรูปส่งเข้าไปนะคะอาจารย์ก็ติ๊กว่ามาเรียนติ๊กส่งงานให้นะคะเราก็สามารถเช็คได้ ไม่ใช่ว่าอาจารย์ให้เราส่งเข้ามาส่งเดชนะคะอาจารย์ตรวจเช็คจริงๆสำหรับเพื่อนที่ไม่ได้เข้ามาเรียนออนไลน์เนี่ยเราก็บอกเพื่อนด้วยว่าสามารถดูย้อนหลังได้นะคะไม่ต้องกลัวไม่ทันเพื่อน เพราะว่าทุกครั้งที่อาจารย์สอนเสร็จใครไม่เอานะก่อกวนอาจารย์นะ เดี๋ยวอาจารย์ปิดได้อยู่นะตัวนี้นะลบให้อาจารย์หน่อย นะคะ อย่าให้อาจารย์รู้นะนี่ว่าใครเป็นคนเขียน โอเคนะคะ ดังนั้นตามนี้เราก็ เอาส่งภายในเที่ยงคืนของวันนี้นะคะข้อนี้ข้อเดียวนะคะนักศึกษาส่งเข้ามาที่ไลน์ส่วนตัวนะคะแจ้งเลขที่ถ้ารู้เลขที่ก็แจ้งนะคะถ้ารู้รหัสนักศึกษาก็แจ้งถ้ายังไม่รู้ก็ส่งแค่ชื่อนะคะนามสกุลสาขาเข้ามาก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวอาจารย์จะติ๊กให้นะคะนักศึกษาตามนี้ นักศึกษาสงสัยอะไรไหมคะ สำหรับเพื่อนที่ไม่ได้เข้ามาก็บอกเขานะว่าสามารถดูย้อนหลังได้เพราะว่าเวลาอาจารย์สอนเสร็จเนี่ยอาจารย์ก็จะอัพขึ้นที่เว็บไซต์อยู่แล้ว อาจารย์ขอแค่อย่างน้อยเนี่ยบางคนไม่สะดวกที่จะเรียนออนไลน์จริงๆอาจารย์เข้าใจเพราะว่าบางคนเนี่ย พยายามเข้ามาแล้วแต่เน็ตช้าดูไม่ได้เลยนะคะเราก็ไปเปิดดูย้อนหลัง หรือถ้าไม่ได้จริงๆไปดูย้อนหลังเน็ตก็ยังช้าอยู่เราก็ขอดูกับเพื่อนก่อนนะคะเราต้องปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์นะคะอย่างน้อยเราไม่ได้เข้ามาเรียนเลยเนี่ยเราก็ยังมีคะแนนส่งงานนะคะอาจารย์ก็จะเห็นตัวตนของเราอาจารย์ก็ดูไปนะคะพิจารณาเป็นรายบุคคลไปแต่ถ้าใครมาเรียนออนไลน์เนี่ยอาจารย์ก็เช็คชื่อไปตามเรียนออนไลน์นะคะเพราะว่าอาจารย์บันทึกวิดีโออยู่นะคะอาจารย์เห็นหมดว่าใครเข้าเรียนออนไลน์นะคะ ดังนั้นเนี่ย ก็ฝากบอกเพื่อนด้วยว่าให้ตามงานนะคะอาจารย์ไม่ให้งานเยอะด้วยออนไลน์นะอาจารย์ให้แค่ข้อเดียวเนี่ย นะคะอีกห้องหนึ่งที่อาจารย์สอนไปแล้วก็ เราก็ให้แล้วนะคะ รายชื่อก็ตามนี้นะคะ สมพรนะคะจิรารัตน์นลิศลา วิลาวันนะคะกนกวัน รายชื่อก็ตามนี้เลยนะคะที่อาจารย์จะเช็คที่ขึ้นในหน้าจอนะคะ ส่วนเราส่งงานเราก็ได้คะแนนส่งงานเพิ่มนะคะ ดังนั้นนะคะ
ครูคะไพลินก็เรียนค่ะ
อะไรนะ
ทำไมไม่มีชื่อหนูคะ
อาจารย์ยังเรียกไม่ครบไงมันโผล่ขึ้นไปเมื่อกี้น่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวอาจารย์เปิดให้ดูใหม่นะมันมีชื่อเราหรือเปล่านะคะเห็นไหม มันขึ้นที่หน้าจอไหมคะ เห็นไหมเพื่อนก็คือ สมพรนี่ดีนะอาจารย์ชอบที่หนึ่งคือสมพรนี่เปิดกล้องให้อาจารย์ตลอดนะคะตั้งแต่เรียนออนไลน์แรกๆแล้วนะเปิดกล้องจนอาจารย์จำหน้าได้แล้วตอนเนี้ย
เขารับจ้างประดิษฐ์ดอกไม้จันทน์
เห็นไหม
ด้วย
สมพรจิรารัตน์นลิศลาไพลินวิลาวัน
นะคะเราจะใช้
กนกวรรณพรชิตานะคะชโลชาณัฐการ
ในการสื่อสารไร้
บุญจรงค์ใช่ไหมคะณลีรัตน์ จุฬาลักษณ์นะคะฟองข้าวชะ
คำว่าเราจะ
มันภาษาอังกฤษบางทีอาจารย์ก็อ่านไม่ออกแล้วนะภาษาชื่อเรานะ
การใช้คำให้
ชวัญญาเหรอหรือว่ายังไงนิชาพัฒน์นะคะ
ถูกต้อง
วาสนานะคะตามนี้
สำคัญอย่างยิ่งที่จะทำให้การสื่อสารฟังได้ผล
พรชิตานะคะครบตามนี้นะคะ
นะคะเพราะคำในภาษาไทยหลายคำ
ถ้าวันนี้นักศึกษาไม่มีอะไรสงสัยนะคะก็
ความหมายคล้ายกัน และใช้บริบทใกล้เคียงกัน
วันนี้ก็พอแค่นี้นะคะนักศึกษาสวัสดีค่ะ
ส่งผลให้เกิดความสับสนแล้วก็ใช้คำผิดนะคะดังนั้นในการสื่อสารจึงควรพิจารณา